สวัสดีครับ ต่อไปเป็นแผน เอ สี่ ลูกลิงนะครับ เรามาดูที่ช่องที่หนึ่งกันเลย สมมุตินี่คือเดือนที่หนึ่งครับ คุณอยู่ตรงนี้นะครับ คุณเข็นรถเข็นเข้าไปซื้อของในห้างสามห้าง ห้างที่หนึ่งซื้อร้อยจ่ายร้อย ห้างที่สองซื้อร้อยจ่ายแปดสิบ ห้างที่สามซื้อร้อยจ่ายแปดสิบ และบวกเงินปันผลด้วย เป็นคุณ คุณจะเข้าไปซื้อของในห้างไหนครับ ในสามห้างนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นห้างสามใช่ไหม เพราะว่าห้างสามมีเงินปันผลถูกไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำคืองานที่หนึ่งคือใช้ของ มันเป็นการเปลี่ยนที่ซื้อของครับ จากเดิม ซื้อห้างหนึ่งห้างสองมาเป็นซื้อห้างสามแทน ซื้อเท่าไหร่ดี สมมุติว่าคุณอยู่นี้ครับ คุณนะครับ ซื้อของในห้างที่สาม หนึ่งพัน จริงๆอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่า หนึ่งพัน ก็ได้ครับ นี่คืองานที่หนึ่ง ใช้ของเป็นการเปลี่ยนที่ซื้อของ งานที่สองคือการชวนคนครับ ชวนใครดีและชวนยังไงดี สมมติว่าเอาห้างสามห้างนี้ไปคุยให้กับคนสิบคนฟัง คิดว่าสิบคนจะเลือกห้างไหนครับ ห้างสามจริงไหม ร้อยคนล่ะก็ห้างสาม พันคนล่ะก็ห้างสาม เพราะอะไรครับ เพราะห้างที่สามมีเงินปันผลจริงไหม อ่ะ สมมติว่า คุณชวนคนทั้งหมดหกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนนี้ หกครอบครัว หกครอบครัวนี้ เปลี่ยนที่ซื้อของจากเดิมห้างหนึ่งห้างสองมาเป็นห้างสาม เพราะต้องการเงินปันผล เท่าไหร่ดีครับ แต่ละคนสมมุติว่า ซื้อของใช้ทำงานข้อหนึ่งนะครับ คือใช้ของซื้อของใช้เนี่ย ครอบครัวละ หนึ่งพัน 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 มากกว่า หนึ่งพัน ก็ได้ น้อยกว่า หนึ่งพัน ก็ได้นะครับ พอสิ้นเดือน แอมเวย์ คิดยอดรวมทั้งหมดนะครับ ครอบครัว หนึ่งพัน หกครอบครัวเป็นเท่าไหร่ครับ หกพัน บวกกับ หนึ่งพัน เป็น เจ็ดพัน ครับ เจ็ดพัน ปันผลครับ ปันผลตรงนี้ หกเปอร์เซ็นต์ แปลงเงินบาทคูณด้วย สามจุดสองสาม ทั้งหมดนี้คูณกันได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาท หกสิบ สตางค์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาท หกสิบ สตางค์เนี่ย แอมเวย์ จะโอนให้คุณ นี่คือช่องที่หนึ่งครับ ต่อไปมาดูแผนช่องที่สองครับ ช่องที่สองคือเดือนที่สองครับ เดือนที่สองคือทำงานที่สามคือช่วยคน วิธีการคือ ยกบล็อกนี้ลงมาอยู่บล็อกนี้ อ่ะ คุณอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม คุณทำงานที่หนึ่ง งานที่หนึ่งคืออะไร คือใช้ของครับ ใช้ของคือเปลี่ยนที่ซื้อของ เท่าไหร่ดีครับ เดือนที่สองคุณซื้อของใช้ จากห้างที่สามคือห้าง แอมเวย์ หนึ่งพัน มากกว่า หนึ่งพัน ก็ได้ น้อยกว่าก็ได้นะครับ คุณชวนคนมาแล้วหกคนนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนนี้ก็ทำงานที่สอง พี่หยุดทำงานที่หนึ่งก็คือใช้สินค้าเหมือนเดิม ครอบครัวหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันเหมือนเดิมนะครับ งานเดือนที่เดือนที่สองก็คือช่วยคน ช่วยใคร ก็ช่วยหกคนนี้ให้ชวนคนเป็น สมมุติว่า แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับ แต่ละคน คุณลงไปช่วยเขาให้ชวนคนหกคนเหมือนคุณเลย จริงๆมากกว่าหกคนก็ได้ น้อยกว่าหกก็ได้ ยิ่งมากยิ่งดี สมมติว่าหกคนให้เท่ากันเพื่อให้คิดง่าย สมมติว่าคนนี้ชวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขาอาจจะชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องชวนแฟนชวนพ่อชวนแม่ได้หมดเลยชวนลูกได้หมดเลย คนนี้ก็หกคนเหมือนกันครับ แต่ละคนชวนหกคนมาเลย นะครับหกคนมาเลย แต่ละคนที่เขาชวนมาก็ใช้สินค้าครอบครัวละหนึ่งพัน หนึ่งพัน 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 หนึ่งพันมาเลยนะครับ มาดูวงนี้ มองดูวงนี้ตัวอย่าง วงนี้เขาเขาเองตัวเขาเองเนี่ยหนึ่งพัน อีกหกคนที่ชวนมาก็คนละคนละหนึ่งพันก็หกคนก็หกพันบวกเขาอีกพันนึงมันเจ็ดพันถูกไหม คนนี้ก็เจ็ดพันเหมือนกันเจ็ดพัน เจ็ดพัน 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 เจ็ดพันหกกลุ่ม เจ็ดหก สี่สอง สี่หมื่นสองครับบวกคูณหนึ่งพันเป็นสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสาม ปันผลปันผลได้สิบสองเปอร์เซ็นต์แปลงเงินบาทคูณด้วย สามจุดสองสาม คูณกันได้ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาท แปดสิบสตางค์ หมื่นหกเศษเนี่ยคือเงินทั้งกลุ่มครับ คุณรับคนเดียวไม่ได้ ต้องแบ่งให้กับคนที่คุณไปชวนกันก่อนคุณชวนใครคุณชวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนนี้ คุณชวนหกคนนี้ก็แบ่งกับคนนี้แบ่งเท่าไหร่ครับแบ่งเท่าที่เขาทำเขาทำเท่าไหร่เขาทำเจ็ดพัน เจ็ดพัน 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 เจ็ดพันทำคนละเจ็ดพันเท่ากันเลย นะจริงๆไม่เท่ากันหรอกแต่สมมติว่าเท่ากันก็คือ เจ็ดพันมาเลยนะครับ เจ็ดพัน ได้เงินเท่าไหร่ครับจากช่องหนึ่ง เจ็ดพัน ได้เงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์แสดงว่าต้องแบ่งหกคนนี้คนละเท่าเท่ากันเพราะเขาทำเท่ากันคือหก คือ เจ็ดพัน เท่ากัน หกคนคนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์ หกคูณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์เท่ากับ ได้เท่าไหร่ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์นี่คือเงินที่แบ่งแบ่งจากไหนครับแบ่งจาก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ เก้าหมื่นหกพัน มาลบ แปดพัน เศษๆเนี่ยเหลือเท่าไหร่ เหลือ แปดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ไอเนี่ยครับ แปดพันห้าร้อย เนี่ยครับคือเงินที่ เอ็ม เอ โอนให้คุณ นี่คือเดือนที่สองครับ มาดูเดือนที่สามครับเดือนที่สาม คือช่วยคนต่อเนื่องครับเดือนที่สามนะครับบล็อกนี้มาจากไหนมาจากนี้ครับ ยกบล็อกนี้ มานี้ ผมวาดใหม่เลยคุณอยู่ตรงนี้เดือนที่สามคุณใช้ของเหมือนเดิม งานที่หนึ่งคืออะไรใช้ของใช่ไหม นี่นะครับใช้ของคุณใช้ของเหมือนเดิมเท่าไหร่ ใช้ของ หนึ่งพัน มากกว่า หนึ่งพัน ก็ได้น้อยกว่าก็ได้สมมติว่า หนึ่งพัน คุณชวนคนละหกคนคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดือนนี้คุณไม่ได้ชวนคนเพิ่มคุณชวนคนเพิ่มก็ได้แต่สมมติว่ามีหกคนนี้ และหกคนนั้นหกคนนี้นะเดือนที่สองชวนคนไปแล้วหกคนเหมือนกัน นี่นะครับชวนแล้วเหมือนกันและเดือนนี้คุณ กับเขาลงไปช่วยให้แต่ละคนที่แต่ละคนชวนมาเนี่ย ชวน คนลึกลงไปคือช่วยคนต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าคุณสมมติคนนี้นะ คุณไปช่วยคนนี้ คุณกับคนนี้ไปช่วยให้คนนี้ชวนคนต่อเนื่อง คนนี้เขาก็ชวนคนหกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนี้ก็หกคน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  มากกว่าหกก็ได้ครับ น้อยกว่าหกก็ได้ ให้คิดโมเดลหกเพื่อให้ง่ายในการคิด ทั้งหมดนี้คือเท่าไหร่ คนนี้ หนึ่งพัน เนาะวางไว้ก่อน คนนี้ หนึ่งพัน บวกอีกหกคน คนละพันเท่าไหร่ คนนี้ เจ็ดพัน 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 เจ็ดคูณหกได้สี่สิบสองคือ สี่หมื่นสองพัน บวกคนนี้อีกพันเป็น สี่หมื่นสามพัน แสดงว่ายอดเนี้ย สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน คนนี้ก็ทำเหมือนกันเลย ผมไม่ได้เขียนให้เห็นนะ เพราะมันมันเยอะ แต่สมมุติว่าทำเหมือนกันเลย สี่หมื่นสามพัน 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 เท่ากับคุณเดือนที่แล้วไง เดือนที่สองไง คือ สี่หมื่นสามพัน เห็นไหมอ่ะ สี่หมื่นสามพัน กี่กลุ่มครับ สี่หมื่นสามพัน หกกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคูณสี่หมื่นสามพัน ได้ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บวกคูณอีกพันหนึ่งเป็น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปันผลสูงสุดครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลงเงินบาทคูณด้วย สามจุดสองสาม ทั้งหมดคูณกันได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย เจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ เงินตรงนี้เป็นเงินทั้งกลุ่ม คุณรับคนเดียวไม่ได้ เหมือนกับ หมื่นหกพัน เมื่อกี้ เป็นเงินทั้งกลุ่ม รับคนเดียวไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องแบ่งก่อน แบ่งใครล่ะ ก็คุณแบ่งคนที่คุณไปชวนไง คุณชวนใคร คุณชวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณชวนหกคนนี้ ก็แบ่งหกคนคนละเท่าๆกัน เท่าไหร่ครับ แต่ละคนทำ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน เดือนที่สองก็คือเท่าไหร่ สี่หมื่นสามพัน ได้เงิน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ไง ก็แบ่งหกคน คนละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ครับ ก็เอาหกมาคูณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ มันได้เท่ากับ หนึ่งแสนกับแปดสิบ สตางค์ นี่คือเงินที่แบ่งครับ แบ่งจากไหนครับ แบ่งจาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ก็เอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยมาลบแสนหนึ่ง ลบกันทั้งหมดนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตรงเนี้ย คือเงินที่ แอมเวย์ โอนให้คุณ สังเกตไหม ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ยังไม่มีคำว่าขายเลย นะข้อหนึ่งยังไม่มีคำว่าขาย ถ้าคุณขายคุณจะได้มากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน แน่นอน ข้อสอง คุณ และคนที่คุณชวนมาหกคนเนี่ยรวมถึงคนที่เขาแต่ละคนชวนมาลงลึกลงไปเนี่ย ใช้สินค้าแค่ครอบครัวละพัน ถ้าเกิดใช้มากกว่า หนึ่งพัน ล่ะ ก็จะมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ถูกไหม ข้อสามคุณและคนที่ชวนมาคุณที่คุณชวนมาแต่ละคนเนี่ย รู้จักคนมากกว่าคนแน่นอนถ้าคุณชวนเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบ รายได้ก็จะมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับถ้าแต่ละคนชวนมากขึ้นมากขึ้นล่ะคุณก็จะมีรายได้มากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ ข้อสี่ครับ คุณคิดว่าเงิน เดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย ถ้าในงานประจำเนี่ยต้องเป็นระดับไหนครับ ระดับผอ.ถูกไหมผอ.ครับใช่ แล้วแล้วถ้าในงานประจำกว่าจะเป็นผอ.ต้องทำงานกี่ปีครับ ต้องยี่สิบปีขึ้นไปนะอันนี้พูดถึงงานประจำนะ แล้วแล้วเนี่ยแค่สามเดือนเองจริงๆใน แอมเวย์ เนี่ยเดือนเดียวก็ได้แล้วครับถ้าทำจริงมันมีวิธีการอยู่ นะครับ ทีนี้ มันอาจจะมี คนสงสัยหรือคุณอาจจะสงสัยว่าเอ้ยอย่างนี้แล้วนี้มาก่อนก็ต้องได้เปรียบดิได้เงินมากกว่าอันนี้มาทีหลังก็ได้เงินน้อยกว่าสิเป็นลูกโซ่หรือเปล่าพีระมิดหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ฟังในช่องที่สี่ช่องนี้เนาะโอเค มาดูครับ แอมเวย์มีความยุติธรรมครับ สมมุติว่า A มาก่อน A มาชวน B B มาชวน C และ A เนี่ย ไม่ซื้อของใช้เลยคือศูนย์ B ซื้อของใช้ หนึ่งพัน C ซื้อของใช้ หนึ่งหมื่น สมมุติเยอะเลย ถ้าเป็นพีระมิดหรือเป็นลูกโซ่นะ A มาก่อน B มาทีหลัง C มาหลังสุดแต่ C ถึง มียอดสูงสุดเลยถ้าเป็นพีระมิดหรือเป็นลูกโซ่นะคนที่ได้เงินมากสุดคือใครครับ คือ A ถูกไหมแต่ว่า แอมเวย์ ไม่ใช่นะมาดูนะ ยอดธุรกิจเวลาคิดนะครับยอด A เนี่ยคือศูนย์แต่ยอด A คือยอดทั้งกลุ่มถูกไหมก็ต้องเป็น หมื่นบวกพันบวกศูนย์เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่คือยอด A ครับยอด A คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แปลงเงินบาทคูณด้วย สามจุดสองสาม ได้เงินเท่าไหร่ครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทจุดแปดสิบสตางค์ นี่คือเงินของ A ครับแต่ A รับคนเดียวไม่ได้เหมือนกับเมื่อกี้นี่ไง เหมือนกับเมื่อกี้นี้แสนแสนเจ็ดเนี่ยรับคนเดียวไม่ได้หรือว่าหมื่นหกรับคนเดียวไม่ได้ถูกไหม เหมือนกันครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์เนี่ยรับคนเดียวไม่ได้ครับ A ต้องแบ่งกับคนที่ A ไปชวนมาก่อน A ชวนใคร A ชวน B B ทำเท่าไหร่ B ทำ หนึ่งพัน ครับแต่ยอด B คือยอด ของกลุ่ม B ทั้งหมด B ชวน C ก็นับ B นับ C ด้วย C คือ หนึ่งหมื่น เพราะยอด B คือ หนึ่งหมื่น บวก หนึ่งพัน ก็ หมื่นพัน ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แปลงบาทคูณด้วย สามจุดสองสาม ยอดของ B คือ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ A รับหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด แปดสิบ สตางค์แบ่งให้ B สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทจุดแปดสิบ สตางค์ ตัวเองเหลือเท่าไหร่ครับศูนย์อ่านี่ A เหลือศูนย์นะจบ A จบแล้วต่อไป B รับคนเดียวได้ไหมไม่ได้ B ต้องแบ่งให้ C ก่อนเพราะ B ชวน C C ทำเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แปลงเป็นบาทคูณด้วย สามจุดสองสาม เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท นี่คือ C รับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท B รับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท แปดสิบ สตางค์แบ่งให้ C หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ลบกัน B เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ C ต้องแบ่งใครไหม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทไม่ต้องครับ เห็นไหมครับว่า A มาก่อน B มาทีหลัง C มา หลังสุดเลยไม่สำคัญครับ C ทำมากได้มาก B ทำน้อย ได้น้อย A ไม่ทำก็ไม่ได้ นั่นหมายความว่าใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ทำก็ไม่ได้ และคำว่าทำคืออะไรครับมาดู คำว่าทำเนี่ย มี หนึ่งคือใช้ของใช้ของคือเป็นที่ซื้อของครับ สองคือชวนคน สามคือช่วยคนสี่สำคัญมากคือเรียนรู้ วันนี้ในสี่ข้อนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำได้เลยคืออะไรคือข้อหนึ่งกับข้อสี่ ใช้ของคือแค่เปลี่ยนที่ซื้อของจากเดิมซื้อห้างหนึ่งห้างสองมาซื้อห้างสามใช้ได้เลยเปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนของใช้ก่อน และต่อมาคือเรียนรู้เรียนรู้ปัจจุบันนี่เรียนรู้ไหนครับเรียนรู้ใน ใน Zoom เรียนรู้ใน Center เรียนรู้ด้วยการฟังลิงก์ อ่านหนังสือ นะครับมีช่องทางมากมายเลย ส่วนชวนคนกับช่วยคนเนี่ยยังไม่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือจะชวนเลยก็ได้คุณต้องปรึกษา upline คุณเพราะฉะนั้นในข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยใช้ของชวนคนช่วยคนและเรียนรู้เนี่ยคุณทำได้สองข้อเลยข้อข้อหนึ่งคือใช้ของสองข้อข้อสี่คือเรียนรู้ นี่คือแผน เอ สี่ จบตรงนี้ครับ